สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด นะคะ และในคลิปนี้แอดก็จะมาอัปเดตคะแนนโหวตจากทางไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า หรือไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า และในวันนี้แอดก็โหวตให้น้องต้นข้าวไปแล้วถึง สอง คะแนนนะคะ และแอดก็ได้โหวตให้น้องต้นข้าวทุกวันวันละ สอง คะแนนนะคะคุณผู้ชม และต่อมาเราก็จะมาต่อกันที่คะแนนโหวตในสายสาขาบันเทิง ซึ่งถ้าใครติดใน สาม อันดับที่คะแนนสูงสุด ก็จะได้รับเกียรติได้ขึ้นบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์ใจกลางนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และก็ยังได้ขึ้นบิลบอร์ดที่ เอ็ม บี เค Center หรือมาบุญครองเซ็นเตอร์นั่นเองนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอีกด้วย และ สาม อันดับคะแนนโหวตที่สูงสุดในสายสาขาบันเทิง เริ่มจากคะแนนอันดับที่ สาม สาขาคู่จิ้นหญิงหญิงแห่งปี ที อาร์ สี่สิบสอง พรีนเบกกี้ คะแนนโหวตอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสอง คะแนน คิดเป็น หกสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่สอง สาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ที อาร์ แปดสิบ ต้นข้าวสุปรียา คะแนนโหวตอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดสิบเจ็ด คะแนน คิดเป็น แปดสิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อมาอันดับที่หนึ่ง สาขา Rising Star แห่งปี ที อาร์ หกสิบสอง ฝ้ายพิรยา คะแนนโหวตอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คะแนน คิดเป็น สี่สิบสามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าศึกครั้งนี้ดุเดือดมากเลยนะคะ เมื่อไทยรัฐอัดฉีดรางวัลผู้ชนะ ในแต่ละสาขาของสายบันเทิง ด้วยการขึ้นบิลบอร์ดที่ไทม์สแควร์ใจกลางนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และได้ขึ้นบิลบอร์ดที่ที่ เอ็ม บี เค Center กรุงเทพมหานคร และก็ยังได้ขึ้นปกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่งอีกด้วยนะคะ ซึ่งคะแนนของแต่ละสาขาก็ขยับกันอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในกลุ่มหัวแถวที่หมายอยากทำคะแนนโหวตให้ติดอันดับหนึ่งในสาม เพื่อที่จะได้ไปอวดโฉมให้กับคนทั่วโลกได้รู้จักที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และทุกวินาทีคะแนนก็จะมีการสวิงไปมา มีลุ้นคะแนนคิดเป็นวินาทีกันเลยทีเดียวนะคะ บางสาขาจากที่นิ่งๆ สักพักตีตื้นขึ้นมาได้อันดับหนึ่งก็มีนะคะ ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับนิ่งนอนใจไม่ได้เลยนะคะ และแอดก็เชื่อว่าศึกในครั้งนี้จะยิ่งเดือดกว่านี้อีก เพราะว่านี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ยังเหลือเวลาอีก สี่สิบเอ็ด วันที่เราจะต้องช่วยกันโหวตต่อไป และนี่ก็ยังไม่รวมกับคะแนน เอส เอ็ม เอส ที่ทางเครือข่ายยังไม่ได้นำมารวมนะคะ โดยจะนำคะแนน เอส เอ็ม เอส มารวมในวันสุดท้ายของการโหวต นั่นก็คือในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะคะ และแอดก็เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะ อย่าให้คะแนนที่ทำมาเสียเปล่า รีบๆเรียนรู้วิธีในการโหวต และก็รีบๆช่วยกันโหวตนะคะ เพื่อส่งน้องต้นข้าวให้ได้ไปเผยโฉมลูกทุ่งไทย ให้ดังไกลไปถึงอเมริกาเลยนะคะ อย่าลืมช่วยกันโหวตให้กับน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ และต่อมาเราจะมาดูสาขาที่มีการชิงกันอย่างดุเดือด นั่นก็คือสาขา Rising Star แห่งปี ที่อันดับที่หนึ่งและก็อันดับที่สอง มีคะแนนสูสีกันมากเลยนะคะ ซึ่งอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือ ฝ้ายพิรยา คะแนนนำอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คะแนน ส่วนแพทริกณัฐวัฒน์มาในอันดับที่สอง คะแนนอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คะแนน ซึ่งจากอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สอง ในสาขา Rising Star แห่งปีนี้นะคะ คะแนนก็จะห่างกันอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย คะแนน และก็จะมีคำถามจากทางบ้านว่าทั้งสองคะแนนในสาขา Rising Star แห่งปีนี้ เกี่ยวข้องกับน้องต้นข้าวอย่างไรหรือไม่ คำตอบก็คือไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าน้องต้นข้าวอยู่ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี และถ้าจะนับอันดับก็ต้องนับอันดับในสาขาของน้องเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะคะ เพราะว่าคะแนนที่อยู่ในอันดับที่สี่ก็อาจจะตีตื้นขึ้นมาได้ นั่นก็คือสาขาคู่จิ้นชายชายแห่งปี โดยคะแนนโหวตจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คะแนน และถ้าจะนับในสายสาขาบันเทิง สาขาคู่จิ้นชายชายแห่งปี ก็จะอยู่ในอันดับที่สี่นะคะ ซึ่งถ้ามีคะแนนตีตื้นขึ้นมา ก็อาจจะมาอยู่ในอันดับที่สาม สายบันเทิงก็เป็นไปได้นะคะ และคะแนนนี้อัปเดตในเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝากกดติดตามช่อง KDM หนึ่งศูนย์แปด ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ